สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by กัปตันเนม และในวันนี้ก็ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยครับ มีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นที่น่าสนใจและให้เราไปทำกำไรกันในค่ำคืนนี้ แต่ที่สำคัญและจะขาดไม่ได้เลยคือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วย หรือถ้าหากท่านใดครับไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่เราได้ทำการปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนี้ก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รับฟังและนำไปลงทุนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเนมได้ย้ำกับเพื่อนๆไปในทุกๆคลิปเลยครับว่าสถิติที่เราได้หยิบมาวิเคราะห์นั้นไม่สามารถการันตีได้เลยว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ 100% คือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยเกิดฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดใจก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเนมก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ในทุกๆวัน แล้วสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 ครับเราไปเริ่มกันในคู่แรกเลยดีกว่าสำหรับในคู่แรกวันนี้เนี่ยเนมก็ได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับซึ่งอยู่กันในบ้านของเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเปรสตันเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆครับพอขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วมีโอกาสลงสนามไป 35 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 21 นัดครับเสมอไป 7 แล้วก็แพ้ไป 7 ซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 60% แล้วสถิติการเล่นในบ้านก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 17 นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง 11 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 4 ซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 64.7% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างเพรสตันก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะในตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่ 8 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วมีโอกาสลงสนามไป 35 นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง 15 ครับเสมอไป 8 แล้วก็แพ้ไปถึง 12 นัด ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้เพียง 42.9% แล้วสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ดีเพราะมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 7 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้ 6 ครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 7 ซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 35.3% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านกันเลยครับซึ่งเซาแธมป์ตันเนี่ย5นัดล่าสุดก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ 2 นัดไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดแล้วอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดก็ยังถือว่าน่าไว้วางใจมากๆครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ 3 นัดไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้น ซึ่งอัตราการทำเงินนั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง 3 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างมิลวอลนะครับแต่ว่าเป็นทีมเยือนที่สามารถบุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-1 ซึ่งแน่นอนว่าในนัดนี้เนี่ยมิลวอลก็สามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปได้ทั้งสกอร์แล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ด้วยครับพอเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเพรสตันกันต่อเลยครับซึ่ง 5 นัดล่าสุดก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ถึง 3 นัดครับเสมอไป 2 แล้วก็ไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลย ซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัด แต่ว่าฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดนั้นก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ดีเพราะถึงจะคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้ 2 นัดเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดเนี่ยแต่ว่าก็สามารถบุกไปทำเงินทำกำไรกลับบ้านมาได้ถึง 4 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งบุกไปเตะในบ้านของโครเวนทีแต่เป็นทีมเยือนอย่างเพรสตันที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-0 ซึ่งแน่นอนว่าในนัดนี้เนี่ยก็เป็นทีมเยือนที่สามารถทำเงินทำกำไรมาได้สำเร็จครับพอเปิดมาเนี่ยให้ทีมเยือนนั้นบุกไปเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก เราไปดู head to head คู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันครับที่ดูดีมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ทั้ง 4 นัดครับเสมอกัน 1 นัดและยังไม่เคยแพ้ให้กับเพรสตันเลยสักนัดเดียว ซึ่งอัตราการทำเงินนั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง 4 นัดเลยครับเสมอขึ้นทุนมา 1 นัด แล้วก็ยังไม่เคยเสียเงินให้กับเพรสตันเลยสักนัดเดียว แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นเพรสตันครับที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่2-2 แล้วสำหรับในนัดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ทั้งคู่เลยครับเพราะ rate กับตารางราคาเปิดออกมาเป็นราคาเสมอ เราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่าครับแล้วสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเราครับซึ่งในคู่นี้ก็แน่นอนว่าเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่อ แต่สำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเราครับซึ่งคู่นี้เนี่ยเนมมองว่าเราหนีไปเล่นที่สกอร์สูงดีกว่าครับเพื่อนๆคู่นี้เนมมองว่าสกอร์สูง 3 ลูกครับสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเราเราไปลุยกันต่อในคู่ที่ 2 เลยครับ ซึ่งในคู่ที่ 2 ก็ยังคงอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ อยู่กันในบ้านของมิดเดิลสโบรช์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้ แล้วสถิติของคู่นี้นะครับ ถ้าเราดูเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรช์เนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆ ในฤดูกาลนี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 14 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แล้วมีโอกาสลงสนามไปถึง 34 นัด แต่คว้าชัยชนะมาได้เพียง 13 นัดเท่านั้น เสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 16 ซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 38.2%ส่วนสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 17 นัด คว้าชัยชนะมาได้เพียง 6 นัดเท่านั้น เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 25.3% เท่านั้น แล้วสถิติของทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเพราะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วมีโอกาสลงสนามไป 35 นัดเท่ากันเลยครับแต่คว้าชัยชนะมาได้ 16 เสมอไป 7 แล้วก็แพ้ไป 12 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 45.7% แต่ว่าสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านของนอริชเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 17 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้เพียง 4 นัดเท่านั้นเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 นัด ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้เพียง 23.5%เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบกันเลยดีกว่านะครับซึ่งเราดูเพียง 5 นัดล่าสุดก็พอแล้วเพราะน่าเป็นห่วงมากๆเลยสามารถคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัด แล้วอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรกับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น แล้วฟอร์มการเล่นในบ้านครับซึ่งก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยเพราะ 5 นัดล่าสุดเนี่ยคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวเสมอไป 2 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัด ซึ่งอัตราการทำเงินก็เปิดบ้านทำเงินทำกำไรไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ครับเพิ่งเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างพลีมัธอาไกแต่ว่าก็เป็นทีมเยือนอย่างพลีมัธที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-0 แล้วสำหรับในนัดนี้ครับก็เป็นทีมเยือนที่บุกมาทำเงินทำกำไรไปได้แบบพอดีคำเลยครับพอเปิดมาให้พลีมัธเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่แค่เพียง 1 ลูก ส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้ครับซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดนั้นก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 นัด เสมอกัน 2 นัดและยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลย ซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 4 นัด แต่ว่าฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านของนอริชก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับ 5 นัดล่าสุดนั้นสามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับมาบ้านได้เพียงนัดเดียวเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นัด ซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของ Blackburn Rovers ครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่1-1 ซึ่งแน่นอนว่าทีมเยือนอย่างนอริชเนี่ยในนัดนี้บุกไปทำเงินทำกำไรได้สำเร็จครับแต่ก็ทำไปได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นนั้นขึ้นไปต่ออยู่ที่ราคาปอเราไปดู Head to Head คู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดก็เหมือนกับว่าจะเป็นมิดเดิลสโบครับเจ้าบ้านนั้นเหมือนจะดูดีกว่าเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็แพ้ให้กับนอริชไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ซึ่งอัตราการทำเงินของเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบครับก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง 4 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นนอริชที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบครับแต่ว่าเป็นทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-1 ซึ่งแน่นอนว่าก็สามารถบุกไปทำเงินทำกำไรให้กับเราได้สำเร็จด้วยครับเพราะ rate กับตารางราคาในนัดที่แล้วเปิดออกมาเป็นราคาเสมอ เพราะฉะนั้นเราไปดู rate กับตารางราคาในนัดนี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้มิดเดิลสโบเนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่อ แล้วสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 2 ของเราครับซึ่งในคู่นี้เนมมองว่าเราเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบครับราคาณตอนนี้เนี่ยเนมมองว่าเลือกลงทุนไปที่ราคาเสมอเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 2 ของเราเราไปลุยกันต่อในคู่ที่ 3 เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่3เนี่ยเนมก็ได้พาทุกท่านมาลุยอยู่ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับซึ่งอยู่กันในบ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอตาลันตาเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันต่อเลยครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างลิสบอนเนี่ยในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าประมาทไม่ได้เลยเพราะเป็นอันดับที่ 1 ของตารางโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแล้วมีโอกาสลงสนามไปถึง 23 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 19 ครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 82.6% ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 12 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ทั้ง 12 นัดเลยครับไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่งแน่นอนว่า win rate ของเขานั้นก็พุ่งทะยานไปถึง 100% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างอตาลันตาครับซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางกันโชเซเรียอาแล้วมีโอกาสลงสนามไป 27 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 14 เสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 9 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 51.9% แต่ว่าสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านของอตาลันตาครับซึ่งน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเพราะมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 13 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้เพียง 4 ครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 6 ซึ่ง win rate ขึ้นไปเพียง 30.8% เท่านั้นเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างลิสบอนกันเลยครับซึ่ง 5 นัดล่าสุดถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดเสมอกัน 2 นัดได้ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ว่าอัตราการทำเงินเนี่ยทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับเพราะ 5 นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ถึง 4 นัดครับเสมอกัน 1 นัดและยังไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่งอัตราการทำเงินก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง 3 นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเฟเรเลนเซ่ครับแต่ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างลิสบอนที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-2 และฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างอตาลันตาครับซึ่งถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดครับเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดซึ่งอัตราการทำเงินของเขานั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง 3 นัดส่วนฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านของอตาลันตาเนี่ย5นัดล่าสุดก็ประมาทไม่ได้จริงๆครับพอคว้าชัยชนะมาได้ 2 นัดก็จริงแต่เสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวแล้วอัตราการทำเงินเนี่ยก็บุกไปทำเงินทำกำไรกลับบ้านมาได้ถึง 4 นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของอินเตอร์มิลานครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้แบบถล่มทลายเลยครับจบสกอร์ไปได้ที่4-0แล้วสำหรับ Head to Head คู่นี้เนี่ยก็มีโอกาสเจอหน้ากันไปเพียง 2 นัดเท่านั้นครับแล้วนัดล่าสุดนี้ก็เป็นอตาลันตาที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิสบอนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่1-1 แต่สำหรับเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาครับที่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนได้สำเร็จพอเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างริดบอนเนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งในนัดนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างริดบอนนั้นขึ้นไปเป็นราคาต่อแต่สำหรับบอลเต็งในคู่นี้ครับซึ่งบอลเต็งในคู่ที่3ของเราเนี่ยคู่นี้เนมก็จะขอหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำดีกว่าครับเพื่อนๆคู่นี้เนมมองว่าสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนสำหรับบอลเต็งในคู่ที่3เราไปลุยกันต่อในคู่ที่4เลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่4เนมก็ได้พาทุกท่านมาลุยอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งอยู่กันในบ้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเราไปดูสถิติของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งเราเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะขึ้นมาอยู่อันดับที่2ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วมีโอกาสลงสนามไป27นัดคว้าชัยชนะมาได้19ครับเสมอไป5แล้วก็แพ้ไป3ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 70.4% แล้วสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังน่าไว้วางใจมากๆครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว14นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้ถึง10นัดครับเสมอไป4แล้วก็ยังไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่ง win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ 71.4% แล้วสถิติของทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะขึ้นมาอยู่อันดับที่3ของตารางเดนมาร์กซูเปอร์ลีกแล้วมีโอกาสลงสนามไป20นัดคว้าชัยชนะมาได้12เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป5ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 60% ส่วนสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านก็ยังคงน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว10นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้6นัดเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 60% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของแมนซิตี้กันต่อเลยครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าเนี่ย5นัดล่าสุดก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดครับเสมอ1นัดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ว่าอัตราการทำเงินเนี่ยเรือใบสีฟ้านั้นสามารถทำเงินทำกำไรกับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้เพียง2นัดเท่านั้นแล้วฟอร์มการเล่นในบ้านครับซึ่งแมนซิตี้เนี่ย5นัดล่าสุดนั้นถือว่าน่าไว้วางใจมากๆจริงๆครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ถึง4นัดเสมอกัน1นัดครับแล้วก็ไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ว่าอัตราการทำเงินเนี่ยสามารถเปิดบ้านทำเงินแล้วทำกำไรไปได้เพียง2นัดซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดครับในศึกดาร์บี้แมนเชสเตอร์แต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่คว้าชัยชนะไปได้แล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-1ส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับซึ่ง5นัดล่าสุดก็ประมาทไม่ได้จริงๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง3นัดครับไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง2นัดแล้วอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้ถึง3นัดส่วนฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยังคงน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับยังประมาทไม่ได้พอ5นัดล่าสุดก็สามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้2นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็บุกไปแพ้2นัดซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้2นัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของมิดทิลแลนด์ครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์ที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-0 เราไปดู Head to Head คู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับก็มีโอกาสเจอหน้ากันไปเพียง 5 นัดเท่านั้น แต่เหมือนกับว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ถึง 3 นัด เสมอกัน 2 นัดและยังไม่เคยแพ้ให้กับโคเปนเฮเกนเลยสักนัดเดียว แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เป็นทีมเยือนอย่างซิตี้ที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่ 3-1 ซึ่งในนัดนี้เนี่ยซิตี้ก็สามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วก็ทำเงินทำกำไรไปได้ด้วยนะครับเพราะเปิดมาให้ซิตี้เนี่ยบุกไปเป็นราคาต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งเพราะฉะนั้นเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันเลยดีกว่าครับซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้ซิตี้นั้นขึ้นไปเป็นราคาต่อและสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 4 ของเรานะครับซึ่งในคู่นี้เนี่ยซิตี้เปิดออกมาเป็นราคาต่อค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรครับแต่สำหรับบอลเต็งในคู่นี้เนี่ยเนมมองว่าเราเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับเป็นราคาต่ออยู่ที่2ควบ2ครึ่งเนี่ยในนัดนี้เนมมองว่าทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 4 เราไปลุยกันต่อในคู่สุดท้ายเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่สุดท้ายก็ยังคงอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเนมพาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกแล้วสถิติของคู่นี้นะครับเราไปดูเจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะขึ้นมาเป็นหัวตารางลาลิก้าสเปนแล้วนะครับมีโอกาสลงสนามไป 27 นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง 20 นัดครับเสมอไป 6 แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียว ซึ่ง win rate นั้นก็พุ่งทะยานไปถึง 74.1% แล้วสถิติการเล่นในบ้านของราชันชุดขาวเนี่ยก็มีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 13 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้ถึง 11 ครับเสมอไป 2 แล้วก็ไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลย ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 84.6% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างไลป์ซิกครับซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน ถึงจะอยู่อันดับที่ 5 ของตารางบุนเดสลีกาครับแต่ก็มีโอกาสลงสนามไปแล้ว 24 นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง 13 เสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 7 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 54.2%แล้วสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว 12 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 5 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 5 ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 41.7% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดกันก่อนเลยดีกว่าครับซึ่ง 5 นัดล่าสุดนั้นก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 2 นัดและยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลย แต่อัตราการทำเงินเนี่ยทำเงินทำกำไรไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้น ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านครับซึ่งเรอัลมาดริดก็ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยเพราะ 5 นัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ถึง 4 นัดครับเสมอกัน 1 นัด และก็ยังไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลย แต่ว่าอัตราการทำเงินของเขาก็ยังคงทำเงินทำกำไรไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้น แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับแต่ก็เป็นเจ้าบ้านที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จ แต่จบสกอร์ไปได้แค่เพียง 1-0 ทำให้ในนัดนี้ครับเป็นทีมเยือนอย่างเซบีย่าที่บุกมาทำเงินทำกำไรไปได้สำเร็จเพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่ง แล้วฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างไลป์ซิกก็ถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันครับเพราะถึงจะคว้าชัยชนะมาได้ 2 นัด แต่ก็เสมอไป 1 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียง 2 นัด แล้วอัตราการทำเงินเนี่ยก็ทำเงินทำกำไรไปได้ถึง 3 นัด ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร เพราะ 5 นัดล่าสุดสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้เพียง 2 นัดเท่านั้นเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นัด ซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้เพียง 2 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดครับมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโบคุมแต่ก็เป็นทีมเยือนอย่างไลป์ซิกที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่ 4 ประตูต่อ 1 แล้วสำหรับ head to head คู่นี้นะครับก็มีโอกาสเจอหน้ากันไปเพียง 3 นัดเท่านั้น แต่ก็แน่นอนว่าเป็นราชันชุดขาวที่ดูดีกว่าเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดครับเสมอกัน 1 นัดแล้วก็แพ้ให้กับไลป์ซิกไปเพียงนัดเดียว ซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็เป็นราชันชุดขาวที่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนไปได้ถึง 2 นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นไลป์ซิกครับที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดแต่ก็เป็นทีมเยือนอย่างมาดริดที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จ แล้วจบสกอร์ไปได้ที่1ประตูต่อ0เราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่อ แล้วสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานะครับซึ่งในคู่นี้เนี่ยเนมจะขอกัดฟันต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ 1 ลูกเนมมองว่าไม่เสียเงินแน่นอนครับสำหรับในราคานี้เนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรได้ด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเป็นราคาต่อ 1 ลูกสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอน ก็จบลงแล้วนะครับผมบทวิเคราะห์ที่เราได้หยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่าน หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วย และนักลงทุนท่านใดนะครับผมที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่ อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดูครับผมรับประกันให้เลยครับว่าถ้าทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกที่ถูกเวลานะครับผมสรุปผลสิ้นเดือนนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือรับทรรศนะบอลสูงแรกสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับผมและท่านใดเนี่ยที่เป็นสายบอลสดไม่ควรพลาดเลยครับในกลุ่มเรามีบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอน ซึ่งผมและทีมงานนักวิเคราะห์ระดับเอเชียนะครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันครับหากท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังกันใหม่ในทุกๆวัน แล้วสำหรับในวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปจริง ๆ แล้วนะครับผมสวัสดีครับ